ไม่ได้โคล่ามาด้วย อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องโคล่าเอาไหมคะเดี๋ยวหนูเปิดให
Nakano ฟิล์ม The Green Picture ภูมิใจนำเสนอ
้ <laughs> เอาไหมคะ ไม่มีใครกินเลย
นี่หรือคอสเพลย์
งั้นก็ได้เดี๋ยวหนูกินเองก็ได้
ให้เสียงภาษาไทยโดย
เฮ้ยร้อนร้อน
นายแว่นสตูดิโอ
กินเองเลยนี่แน่ พี่เอาไหมคะ หนูเห็นมองอยู่นานแล้ว เอาไหมเอาไหมคะ เอาไปดิคะ
เอาล่ะผมจะกดถ่ายแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับพี่กอล์ฟ Fucking Hero เฮ้ยพูดแล้วมันหงุดหงิด เดินไปทางไหนก็มีคนทักว่าเป็นพี่กอล์ฟ Fucking Hero กูหงุดหงิดเฮ้ย ถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้ว
หมายถึงว่าถ่ายคนได้อะ
เฮ้ยกางเกงใน
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยอะง่ายเฮ้ยกินพ็อปดีไหมเนี่ยเฮ้ยดูจากสีมันก็น่ากินอยู่อ้ายอุ้ยล่วงเลยโอ้ยังไม่ถึงสามวิโอ้เชื้อโรคไม่เห็นหรอกมั้งกินดีหรือขอดมก่อนมาดูคนกินข้าวทำไมฉันไม่ใช่ลุงพล
เออขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยผมจะถ่ายรูปเออได้ถ่ายกันอยู่ขอโทษทีขอโทษที
อะไรแก ถ่ายตรงนี้แหละเอ้า อะไรอะ เอาถ่ายสิ อุ้ยอุ้ยถ่ายเสร็จแล้วเหรอขอตัวไปขี้แป๊บนึงนะปวดไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมถ่ายรูปที่พี่ถ่ายรูปผมก็เลยถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป
อะไรของมึงเนี่ยกูฟังแล้วงงมึงรู้ไหม
<laughs> หน้าพี่เหมือนพี่ก๊อฟเลยอะค่ะ <laughs> โอ้ยอย่าไปซีเรียสนะคะหนูแค่หยอกโอ้ยจะถ่ายละโอ้ยด่าบาดมือ เอาละมาพร้อมหน้าพร้อมตาในเวลาจีหอยอ่ะมุมยังไม่ได้เหรอจะรีบไปจีหอยอ่ะได้แล้วครับพี่แป๊บหนึ่งนะครับนี่รู้จักลุงพลไหมที่กินข้าวแล้วป้าแตนถ่าย
รู้จักแต่ลุงเริง
ไม่รู้จักได้ยังไงอะฮะ
มางานคอสแต่ละทีก็กลัวใจกลัวใจจะมีดราม่าอะไรไหมนะโอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเบิ้ลมอไซค์ด้วย
อืม ถ้าพี่ไม่พอใจกับสิ่งที่เด็กในกลุ่มผมทำแล้วก็ผมขอโทษด้วยนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเจ้ากันไปนะ
เอาเปิ้ลรถเอาแล้วทำไมมาหาเรื่องเราอะเอานายผิดนะเนี่ย
แล้วพี่จะทำไมขอโทษแล้วมึงหายไม่ได้ได้ยังไงฮะไม่รู้ว่าผมเป็นใครผมมานักเลงวงการใครเขาเรียกผมแบบนี้ฮะแล้วพี่หาว่าผมเบิ้ลรถรถผมยังไม่ได้บิดกุญแจเลยพี่จะหาว่าผมเบิ้ลรถได้ยังไง
นายเป็นคนผิดนะแล้วจะมาทำไมเนี่ยเราเราทำร้ายร่างกายเราทำไมทำไมยังไม่ได้หาว่าเป็นนักเลงเลยจะเปิ้ลรถไม่ใช่หรอเอาเอามีเรียกพวกด้วย เฮ้ยดราม่งดราม่าอะไรไม่สนใจหรอกจะถ่ายรูปโอ้ยหมุนตัวสักหนึ่งทีเอากล้องหายไปไหนอยู่นี่เองแอะ พี่ครับพี่ครับช่วยทำหน้าเซ็กซี่เร้าใจเร้าใจหน่อยครับเซ็กซี่เหรอเซ็กซี่แบบนี้พอไหมเออแบบนี้เหรอเซ็กซี่เหรอ player ที่เราชอบเขากำลังจะมาเราต้องทำตัวให้น่ารักน่ารักโอ้ยเขามานี่แล้ว
เฮ้ยกูมาละกูระเบื่อมึงชิบหายแชทกับกูบ่อยจนแฟนกูหึงแล้วเนี่ย
พี่คะนี่เป็นงานแรกที่หนูได้มาค่ะขอ
อะไรเอฟเอสอีกเหรอ
เอฟ เอส ด้วยค่ะพี่หนูขอถ่ายรูปกับพี่พี่ช่วยทำท่านี้ท่านี้ด้วยนะคะพี่
ทำท่านี่เหรอ โอ้โหขอเยอะจริงๆอะไรนะ กูไม่ทำทำหรอกมึงจะบ้าหรือไง
พี่คะพี่คะทำท่าแบบนี้ให้หนูดูหน่อยค่ะ
ใครจะไปทำลงค่าแบบนั้น โอ
ทำสิ้คะพี
ยลำใหญ่ไหทอ่งคำเหลือเกิน
อืมพี่ขนาดดุยังน่ารักเลย
เออยิ้มให้กล้องหน่อยมึงไปมองกล้องบ้างไป
พี่คะตัวหอมมากเลยโอ้ยโอ้ยพี่เขาเล่นกับหนูด้วยค่ะ
โอ้ยกูเบื่อ กูไม่ได้เล่นกับมึงโอ้ย
คำเอกคำปรุชคำเอกคำปรัชเฮ้ยยังไม่ได้ฟังเหรอแทนจงกาแฟอยู่ในคาเฟ่มาฟังดิมะ